สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยามเย็นนะคะ ทักทายพี่น้องทุกคู่ทุกคนเด้อ พี่น้องป้องปายทุกคู่ทุกคนจ้า เรามานั่งอยู่บนสวนจ้า เราซื้อของที่ตลาดเนาะจ้ะ ถึงบ้านแล้วขึ้นบ้าน นึกขึ้นได้ว่าลืมกุ้งที่ตลาดจ้า เราก็เลยต้องกลับไปเอากุ้งที่ตลาด ขากลับเราก็เลยมานั่งเล่นอยู่ที่สวนนะคะ มาดูยอดมะรุมกันจ้า ดูยอด เขาเรียกว่าอะไรนะ ฝักมะรุมค่ะเพื่อนๆ ต้นก็อยู่ใกล้ๆ กันนี่แหละจ้า ฝักมะรุมนะจ๊ะ แกงแซ่บๆ เด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ แกงส้มมะรุมใส่ปลาแซ่บเด้อจ้ะ ใครอยากกินทักทายมานะจ๊ะ ยอดมะรุม ฝักมะรุมจ้ะ ฝักมะรุมจ้า ฝักมะรุมทักทาย FC พี่น้องทุกคู่ทุกคนนะจ๊ะ ทักทายกันสั้นๆ นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย